สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถอีกคันหนึ่งที่ถามกันมาเยอะครับ นั่นคือ รุ่นนี้ครับ โตโยต้า เวนจูรี่ ข้อเสียของ โตโยต้า เวนจูรี่ ก็จะสั้นกว่าคอมพิวเตอร์ แล้วก็หลังคาเตี้ยกว่าคอมพิวเตอร์ครับ แค่นั้น อย่างอื่นก็มีข้อดีก็ประตูนะครับ ตัวนี้เปิดได้สองฝั่ง แล้วก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าครับ ด้านนู้นก็เปิดได้ครับ ลูกค้าคันนี้จะทำคอนโซลด้านหน้านี่จะเตี้ยนะครับ เพราะว่าเผื่อ service จะได้เปิดท้ายเปิดเบาะพับได้สุดนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมา เวลาซ่อมบำรุงก็จะได้สุดไม่ติดคอนโซลที่ทำขึ้นมาใหม่ครับ เรามาดูภายในกันครับ ภายในก็เป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เก็บน้ำได้สามขวด ตัวนี้ก็เป็นที่เก็บของครับ ตัวนี้ระบบไฟครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบไฟอีกทีหนึ่ง หลังเต่าที่ชาร์จ แล้วก็ชุด control ครับ ตรงนี้ก็เก็บของได้ครับครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นชั้นวางครับ สามารถวางตัวนี้ก็วางขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน หรือว่าจะวางแก้วแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ชั้นวางของครับ ตัวเบาะครับ ตัวนี้ลูกค้านำมาเอง เป็นแนวทางได้นะครับ สามารถนั่งได้ครับ เวลาจะนอนก็ง่ายๆเลยครับ นี่ครับ พับเบาะลงราบ แล้วก็นอนได้ครับ ตรงนี้จะเป็นที่วางชักโครกเคลื่อนที่ครับ ตรงนี้ก็วางของปลั๊กไฟมีให้ครับ มีแอร์ มีพัดลมดูดอากาศครับ กระทัดรัดดีครับ คันนี้ใช้งานในเมืองก็คล่อง ด้านบนก็เก็บของได้ ตอนแรกว่าจะทำหลังคาตัวนี้สุด แต่ว่าช่างว่าทำสุดแล้วมันไม่มีที่ยึดครับ ก็เลยไม่ได้ทำก็ทำสุดแค่นี้ก็สวยงามเหมือนกันครับ เรามาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ ด้านหลัง นี่คอยล์ร้อนเป็นอินเวอร์เตอร์ไดกินรุ่นสองดาวครับ ประหยัดไฟ ถ้าเราจะใช้งาน power plug อ่ะเดี๋ยวเรามาใช้งาน ทั่วไปก่อน ถ้าเราจะใช้งานจากแบตเตอรี่นะครับ เราก็ อันดับแรกก็ นี่เลยครับ เบรกเกอร์ดึงขึ้น ดึงขึ้น แค่นี้เรียบร้อยครับ แล้วก็มาเปิดตัวนี้เป็น ระบบ ใช้งานอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้ ใช้งานไฟแบตเตอรี่ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ ไฟ ตัวนี้เปิดก็เปิดสวิตช์ ไฟก็สว่าง ครับ ปิด ตัวนี้ก็จะมี ช่องเคลียร์บุหรี่ ยู เอส บี ครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดปิดไฟ ตัวนี้วัดแบตเตอรี่วัดโวลต์ครับ ตัวนี้ก็ ไฟ สองร้อยยี่สิบ มาจากอินเวอร์เตอร์ครับ ถ้าเราจะชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้นะครับ เราก็กดสวิตช์ ก็จะทำงาน แต่ว่าเราจะต้องเสียบ power plug ก่อนนะครับ ให้มีไฟเข้าตรงนี้ ไฟจะได้มาจากไฟ สองร้อยยี่สิบ ครับ ตัวนี้จะเป็น พัดลมดูดอากาศ เปิดสวิตช์ตรงนี้ พัดลมดูดอากาศก็จะทำงานครับ ถ้าเราจะมาใช้ ไฟจาก บ้านนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เราตัวนี้ที่เก็บสายไฟ นี่ครับ ที่เก็บสายไฟ ตอนนี้พัดลมดูดอากาศเปิดอยู่ เราก็นำ มาเสียบ ตรงนี้ได้เลย เสียบให้ตรงรูนะครับ แล้วก็นำสายตัวนี้ไปเสียบไฟบ้าน จากนั้นก็ ปรับหลังเต่าครับ ให้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ แค่นี้ก็ ใช้ไฟ จาก ไฟบ้านได้เรียบร้อยครับ นี่ครับ พร้อมใช้งาน ถ้าจะเปิดแอร์ก็ เปิดกดสวิตช์ตัวนี้ เป็นสวิตช์แอร์ แอร์ก็ พร้อมทำงานครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟจากไฟบ้านครับ เพราะว่าหลังเต่าตัวนี้ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ ครับ ตัวนี้ชาร์จแบต เวลาเราจะชาร์จเราก็กดสวิตช์ตรงนี้ นี่ก็กำลังชาร์จครับ ชาร์จก็จะขึ้นสีแดง ถ้าเต็มก็จะขึ้นสีเขียว แบตเตอรี่ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ครับ ถ้าหมดเกลี้ยงก็ชาร์จประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงครับ ให้มันขึ้นประมาณ สิบสี่จุดสี่ สิบสี่จุดหก โวลต์ก็ถือว่าเต็มแล้วครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้งานได้แล้ว ก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยว คันต่อไป เราจะมา รีวิว โตโยต้าคอมพิวเตอร์ ตอนนี้กำลังทำอยู่ นู่นครับไกลๆ ใกล้เสร็จแล้วครับ คอมพิวเตอร์ ตัวนี้เบาะถ้าเราจะพับขึ้น นี่ครับ ก็สามารถนั่งได้เลย สะดวกสบายครับ ตัวนี้วางแอร์ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ